กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้พบกับจ่องสบายสบายสไตล์บ่าวเหนือครับ วันนี้เรากับปาทุกคนมาเก็บเห็ดอยู่ในป่าใหญ่ๆเลยเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเก็บเห็ดกันนะครับ ไปเลยมา นะครับเราได้เห็ดด่านนะครับ อันนี้มันเป็นเห็ดด่านเห็ด นี่นะครับ ก็เราจะไป ประกอบเมนูตัดน้ำพริกเห็ดด่านกันนะครับอันนี้คือลักษณะของจีมันจะออกประมาณนี้ครับนี่ก็ นะครับ นะครับ อันนี้คือ ลักษณะของจีเห็ดด่านนะครับ มันก็จะออกลักษณะประมาณนี้ เย้ โอ้ นี่บกุ้มก็กินเห็ดด่านแล้วนะปีนี้ <laughs> มาทุกคนเดี๋ยวปลากระโลกไปเรื่อยๆครับ มันจะเป็นปลาเห็ดด่านเนาะ นี่ เห็ดด่านของเราอ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ดิว จับครับ ไป ไปเนี่ยเห็ดน้ำหมกน้ำหมวย แต่มันจะมีหอยทากกินนะครับนี่ โดยตามธรรมชาตินะ จะมีหอยทากกิน หอยทากกินตามธรรมชาติ <laughs> ไงทุกคน อันนี้เรามาเจอ เห็ดละโงก เห็ดละโงกเนาะอู้แต่มันบานแล้ว เป็นเห็ดละโงกบ้านเราห้องเห็ดโมโลตีนต่ำ นะ ลักษณะมัน เห็ดโมโลตีนต่ำ โอเค เดี๋ยวเอาไปตุย อ่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันแล้วจ้ะ ครับนี่ครับเห็ดด่าน ลักษณะของมันก็จะออกประมาณนี้ครับ นี่ นะ พอมันมีดอกปั๊บมันก็จะมีนะ นี่จีมัน นี่ ต้องดูดีๆนะครับ มันจะออก ศูนย์ใบไม้เนี่ย มันจะแหย่ออกใบไม้ออกมาเนี่ยมันก็ โอ้โห อย่างงามเลย เห็ดด่าน โอ้ ไปหาที่ไหนได้แหมนอกกับข้าวกับป่า บ่ต้องซื้อครับนี่อันนี้คือจีมัน แล้วก็เก็บเอาดอกมันแน่ โอ้โห อย่างงามครับ ได้แล้วหนึ่งดอกไป ครับเนี่ย อันนี้เราเดิน ทางใกล้กับบ้านเรามาปะนี่เห็นทีนึงครับ อือหือหอม หอมมากเลย อืม เห็ดด่านของแต่ ครับนี่ครับลักษณะของเห็ดด่านนะมันจะออกนี่ครับ ข้างจุ่มปวก นี่มันข้างออกข้างจุ่มปวกนี่ครับนี่ โอ้โหกำลังเป็นจีอย่างหม้อเลย จีแข็งๆเอาไปพัดเนาะแล้วก็เอาไปจีกับน้ำพริก สุดยอดเลยนะครับนี่นะ หอม หอม อย่างเหมาะ โอเคครับนี่ อู้ย อยู่กึ่งซ่าแล้วเว้ย ไป โอเคครับหลังจากที่เราไปหาเห็ดด่านมาเรียบร้อยเนาะ เราก็เอามาทำ เมนูวันนี้เราจะทำเมนู ผัดจี่เห็ดด่านนะฮะ อันนี้ก็ ผมได้เตรียมอุปกรณ์มาแล้วก็มีเนาะเห็ดด่านล่างเรียบร้อยนะก็เอามาผ่า กึ่งนะครับเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ แล้วก็มีพริกสดนะครับกระเทียมเนาะ หัวตะไคร้นะครับ แล้วก็ เนื้อหมูเราก็มาตั้งกระทะเนาะโดยใจไฟ นะครับอ่อนๆนะครับเอากระเทียมกับ ตะไคร้นะครับตะไคร้ลงไปนะครับ คนนะครับเพื่อความเพิ่มของความหอมใส่เนื้อหมูลงไปนะครับผัดเนื้อหมูให้มันสุกก่อนเนาะ พอเนื้อหมู เนื้อหมูเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็จะเอา เห็ดด่านลงไปนะ เสร็จแล้วเราก็ เอาเห็ดด่านลงไปเลย เอาเห็ดด่านลงไปนะครับ มันก็เริ่มจะคายน้ำออกมาครับมันจะมีน้ำออกมา เดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ดู นี่ มันก็เริ่มจะมีคายน้ำออกมาคือ เหมือนกับ เหมือนกับแบบ เห็ดนะมันเริ่มสุกแล้วนะครับนอ นี่ อันนี้เห็ดที่ผมไปเก็บมา รอบเย็นวันนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะทำการ นึ่ง นึ่งนึ่งนึ่ง โอเค ใส่ลงไป โอ้เมนู กับข้าวบ้านเฮา บ่ต้องไป หาซื้อกินครับ สบายสบาย อยู่บ้านก็หากินตามป่านี่แหละครับ มาเด้อครับกินข้าวแลงด้วยกันเด้อแมลงนี่ ผัด น้ำมันหอย จี่เห็ดด่านเออ นะครับบ้านเฮาได้มาเด้อมาเด้อบ้านเฮานะ ไอ้บ่เจ๊กิน มากินข้าวแลงด้วยกันเนี่ยครับ โอเคเสร็จแล้วเขาก็ใส่พริกดิบลงไปนะครับเนาะ ใส่พริกดิบลงไป เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การ แต่งรสนะปรุงรสเนาะ ด้วยน้ำมันหอย
เพียงพอ
โอเคมาถึงขั้นตอนการปรุงรสเราก็ใส่ ใส่น้ำมันหอยลงไปครับ ใส่น้ำมันหอยลงไป นิดนึง โอเค เสร็จแล้วก็ ซอสภูเขาทอง ตามด้วย ผงชูรส นี่ มักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อยนะครับ ตามก็เพิ่มไปด้วยรสดี ใส่รสดีเข้าไป คน คนให้มันเข้ากันครับ โอ้โหกลิ่น พอใส่น้ำมันหอยใส่ อ่า ซอสเนาะ ใส่ผงชูรสใส่รสดีเข้าไปเนาะกลิ่นมันเริ่มอือหือ เนาะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ รสชาตินี้ ต้องอร่อยแน่ๆล้ำแน่ๆในนี้นะ ถึงเหมาะในนั้นละ โอเค เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราจะ เอาไป เมนูขึ้นโต๊ะกันเลยเนาะเดี๋ยวเราจะปากันไปกินกันเลยนะครับ ไป สวัสดีครับก็ สวัสดีตอนแรงเนาะวันนี้เราก็ทำเมนูผัดเห็ดด่านมาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามา ชิมฝีมือของผมกันเลยนะครับอันนี้เป็นผัดเห็ดด่านนะครับ มาเด้อครับมากินข้าวแรงด้วยกันนี่ นี่นะ ผัดจี่มันนะฮะ อือหือ
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ
กลิ่นหอม หอมเห็ดด่าน เห็ดด่านครับ อือหือ พริกดิบมัน เผ็ดครับ เผ็ดแบบแต่กลิ่นมันหอม มันจะหอมเห็ดด่าน หอมกระเทียมแล้วก็หอมตะไคร้ สุดยอดครับ มาเลยครับ กินข้าวแรงด้วยกัน เมนู ผัดจีเห็ดด่านผัดน้ำมันหอยเนาะ ผัดน้ำมันหอยจีเห็ดด่าน ปีหนึ่งมีครั้งเดียว อืม ลำอ่ะ มอ
อืม
ก็ไปครับจานดิวครับวันนี้ อืม ก็เข้ากำนิดหนึ่ง อืม
นี่ครับจีลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ
อืม หอมอ่ะ
อืมครับ
กลิ่นหอมมาก อยากเอาเข้าไว้ตรงหลังนะครับ วันนี้พื้นที่ค่อนข้างจำกัด มาเด้อมาเด้อพี่น้องพี่น้อง กินข้าวแลงด้วยกันครับ ผัดจีเห็ดด่าน อือหือ หอม อืม เฮ้ยลูกโดด ใส่ลูกโดดเข้าไป เนี่ย จีมันอือหือ อืม อืม มันงึดงึดงึดครับ มันกรุบกรุบกรุบ
รสชาติถือว่าใช้ได้
เนาะ อือหือ รสชาตินี่จำไปพอดจานหน้าไปเลย <laughs> ยอยอยอฝีมือตัวเอง กินเราเนี่ยกินข้าวลำแกะ
แก้ว
อืม มันเป็นอาหารประจำภาคนะครับ ก็ปีหนึ่งก็ จะมีอยู่หน้าเดียวก็คือหน้าฝนเนี่ยนะครับ ตีเฮ็ดด่านมันจะออกเนาะ เพราะหน้าอื่นกับไม่ได้กินครับ ก็จะเป็นเมนูอย่างอื่นไปนะ แล้วก็แมลงนี่ผมไปเก็บกะ เอานึ่งไว้ให้แล้วครับเดี๋ยวผมมาเจ้า เอามากิน นึ่งน้ำพริกเอ้ยนึ่งน้ำพริก <laughs> นึ่งเห็ดนะกับน้ำพริก น้ำพริกส้มนะครับน้ำพริกห้า รับรอง สุดยอด
สุดยอดอร่อย
อร่อยแน่นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์ดิวมากินข้าวเจ้าด้วยกัน นึ่งเห็ดมาให้ละ
อืมอร่อย
อืม ตัดพริกเข้าไป มันเพิ่มรสชาติของ ความเผ็ด ลงตัว เห็ดมันจะออก หวานหวาน กรุบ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 หวานหวาน อืม อือหือ อร่อย <laughs> แจ๋ว บ้านเราก็ หากินตามป่าครับ อาศัยป่าเป็นหลักเนาะ
โอ้
เพราะ ถ้าหมู่บ้านเขาติดไอ้เขตอุทยาน
ถ้าถ้าอยากกินหน่อแต่
โอ้โห
ทุกปี ทุกปี
หน่อไม้ครับ ติดตามอยู่ช่วงกลางๆคลิปนะครับ จะมีที่ผม บอกว่าที่ผมพาไปเจอหน่อไม้ป่าหน่อไม้นะ มาเด้อครับ บ้านเราจะมีอาหารการกินเนี่ย ช่วงนี้ช่วงฤดูฝนก็อาหารก็จะค่อนข้างหลาย หลายกว่าฤดูแล้งนะครับ ถ้าฤดูแล้งมันจะ มีอาหารหรือกับข้าว ค่อนข้างน้อยครับ แต่หน้าฝนนี่ก็จะมีหน่อ จีกุงเห็ดหน่อ จะได้นกหนูงูปีกกับมันเป็นเรื่องธรรมชาติครับ เราสามารถหากินได้จาก ตามป่าตามป่า
มี
ตามป่าตามป่า
มีมีผลไม้อีกชนิดหนึ่ง
เออเนาะ
นั่นคือข้าวโพด
ฮะ
ข้าวโพด
<laughs> กินเอาปวด
เฮ้ยเอามาจีดู
อืม อืมอืมก็ปวด
ลอง
อืม อย่าลืมฝากติดตามคลิปเก่าๆของเฮาด้วยแล้วกันนะครับ อย่างเช่นคลิป ที่ผ่านมาก็ที่พวกเราได้ทำไว้ก็มีไปกินลูกข้อเนาะไปขุดจิกุง
หลายอย่าง
มันไปต่ออืมครับหลายอย่างมันเหมือนการใจชีวิต บ้านเฮานั่นนะครับ
อยากให้หมู่เฮาเนี่ยอย่างกะคอมเมนต์มานะครับ
อืมต้องครับอยากให้ อยากให้หมูเฮาเนี่ยอย่างนะครับปลาไป หากินอะไรอย่างหน่อตอดแหขุดจิกุงขุดตุนขุดปูจกปูจกปลากั้งโอเคครับ
อยากหันป่าบ้านเฮากะ
คอมเมนต์มาดังๆเลย เนาะ
อยากหันอยากหันป่าบ้านเฮากะคอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวอยากหันป่าบ้านหมู่ผมจะ เดี๋ยวหมู่ผมปาไปบุกครับ สายลุยครับสายลุย
ไปเลยครับ ตามสไตล์ของ ของผมเองเนาะ ก็เป็นสไตล์สไตล์สบายสบายสไตล์บ่าวเหนือครับเหมือนรีจ้อง เพราะเขาใจชีวิตแบบ
เหนือเหนือ
ไล่สไตล์สบายสบายครับหาอยู่หากินแบบ วิถีชีวิตของคนเหนือครับ เฮ็ดมดเหลือแต่จีน <laughs> มาครับ
บด
มดนะใครมีข้าวแรงกะ เอามากินด้วยกันนะครับ
คนกรุงเทพมาเลยครับ
ต่างจังหวัดถ้ากลับมาช่วงนี้ก็ได้กินเฮ็ดสดครับถ้ามาหนองแหนกนี่ก็กินเฮ็ดตู้เย็น <laughs>
เฮ็ดแข็งครับเฮ็ดแข็ง
เฮ็ดอัดฟิตเองนะครับแต่สามารถกินได้ครับแต่รสชาติมันก็จะ
เป็นแปลง
อืมค่อยมันบ่เหมือนกับ เรากินของสดๆเนาะ สดร้อนๆจุ๊บจ๊บจุ๊บจ๊บ อืม แล้วของใจรสชาติ รสชาติเป็นยังไง
อร่อย
อืม อร่อย <laughs> เรากินหมดเลย เรียบร้อย อิ่มแล้ว
มา จะเป็นไงอ่ะทำที่ไหนมดวี
โอเค จัดไป
อ่องเขาอ่องคอยนอน
<laughs> ห้องเขาลงไปนอน ลงเขาลงไปนอน
มา นะครับเป็นข้าวอ่องเขาอ่องคอยนอน
อ้าวอันเดียวกัน เป็นคลิปเดียวกัน องค์เขาลงควายนอน
นี่นะครับงานจะนี่
<laughs> กินโชว์เลยกินโชว์กินโชว์ <laughs> โอเคครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับติดตามช่องของเราด้วยก็คือช่องสบาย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 สไตล์บ่าวเหนือนะครับเสร็จแล้วก็กด ไลค์กดแชร์นะกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะครับแล้วก็เป็นฝากเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนตัวเองนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
นี่ครับ